สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและกะทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ๋าครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ ทักทายพี่น้องยามเที่ยงๆ ครับ เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ 11 นาฬิกากับอีก 45 นาทีโดยประมาณครับ อยู่กับรถขุดเฮาคันเก่าคันเดิมครับ สานี SY 1354-10 ควบคุมคอนโทรลโดยจารย์แบทครับ บ่อดินก็ลึกหน่อยนะครับ โอ้ นี่เบิ่งขอบสระก่อน อาจจะ เอา สโลปบ่ปานใดนะครับ อาจจะชันหน่อย เราขุดเอาบ่อ เราขุดเอาดินนะครับ ขุดเอาดิน อ้ายเพิ่นต้องการน้ำไปใส่หดข้าวโพดนะครับ ข้างๆ นี่จะเป็นป่าข้าวโพด ซึ่งมันขาดน้ำนะครับ ก็ต้องเฮ็ดบ่อเก็บ กักเก็บน้ำ ขุดอย่างลึกครับ นี่ ลึกลงไปเลย ยืนอยู่ข้างบนนี่ก็รู้สึกเสียวๆ นะครับ เสียวๆ ตีน เป็นไงดอก ย่างใกล้นะครับ ย่านมันพังลง ถ้าพังลงนี่ โอ้ งานงอกครับ 1 ไร่นะครับ ในการขุดอยู่ตรงนี้ หน้างานอยู่ตำบลนากระแซงนะครับ ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอบคุณอาเฮีย ขอบคุณอาเฮียร่วมสินไทยครับ ที่มอบความไว้วางใจให้ทีมงาน หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธา กระผมใจหนุ่มทอนครับ ในการใช้บริการการถม เอา จัดให้เพิ่นนะครับ ด้วยความสวยงามนะครับ หน้าฝนปีนี้ก็เอา ยังพอมีงานเฮ็ดอยู่นะครับ ไปแล้ว ป๊อบเออ ขึ้นบนนะครับ ดูขอบสระนะครับ เบิ่งขอบสระ เดี๋ยวเอาขุดไว้ ความลึกกะสิเอาลงอีกได้บ่นะครับ รอติดตามชมนะครับ แต่ว่าน้ำมันออก เอาลงอีกได้ก็ต้องเอาลงอีกครับ เดี๋ยวแช่น้ำไปก่อน เดี๋ยวแช่น้ำไปก่อน เดี๋ยวผมจะทำการสูบขึ้นมาเนาะ เนาะ คือเลิกเสีย <laughs> โอ้ย อันนี้เดี๋ยวให้จารย์แบททำการตัดโตลงไปนะครับ ตัดโตลงไป โอ้ ฟังขุด ขุด น่าจะเข้าอีกอยู่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งความลึกความชัน ผมย่างอยู่ข้างบนนี่ก็ยัง โอ้ รู้สึกว่ามัน คือยังอยู่ตึกสูงๆ นะพี่น้อง เวลาอยู่ตึกสูงๆ มันก็จะมีความหวาดกลัว ความเสียวๆ นิดหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ตัดลง บ่เลิกปานใดนะครับ ตัดตัวลงบ่เลิกปานใด สระนี่เอาเลิกส่ำใดก็ได้นะครับ เพิ่นต้องการความลึก ลึกเท่าใดก็ได้ ขอให้เพิ่นได้น้ำหลายๆ นะครับ กักเก็บน้ำได้หลายๆ เฮาก็จัดให้ ประมาณตอนนี้น่าจะ 7 เมตรนะครับ 7 เมตรน่าจะได้อยู่ ณ ตรงนี้ 7 เมตรนะครับ เอา ขอบคุณไอ้พลนำนะครับ ที่ให้บ่อเฮา อันนี้ที่โฉนดนะครับ ที่โฉนด ขออนุญาตขุด เรียบร้อยนะครับ เอา ว่ากันไป บ่อก็ยังบ่ชันนะครับ บ่อบ่ทันชันปานใด ทางขึ้น แต่คันพอใกล้ๆ นี่ โอ้ สิได้การอยู่นะครับ สิได้การอยู่ ขึ้นยาก รถเล็กนะครับ 135 135 ก็ขุดได้คือกัน ความลึกนะครับ ความลึกก็ได้คือกัน บรรยากาศกับฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง ผู้รับเหมาใหญ่สิมาอีกแล้วพุ้น โอ้ เฮ็ดงานหน้าฝนครับ ต้องทำใจ กินยาทำใจไว้พี่น้องเอ้ย ทำใจแอดไพลิน <laughs> เอ้ย ตกคู่มื้อครับ อุบลราชธานีฝนตกซุมื้อเลย เมื่อวานนี้ก็ตกนะครับ เมื่อเช้าก็ได้เอารถไถไปแต่งทางออก น้ำหลายครับ ตกแต่ว่าก็บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนนะพี่น้อง ตกรินแล้วก็พอแต่เปียกๆ พอแต่เฮ็ดยากนี่ ให้เป็นน้ำไหลเลยก็บ่แม่นอีกนะ ข้าวก็ยังบ่มีน้ำนะครับ ข้าวอยู่ในนาก็บ่มีทันมีน้ำขัง แต่ว่าฝนน่ะตกซุมื้อ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน จักเป็นจั่งใด ซ้ำหดไว้นี่ล่ะ ซ้ำหดน้ำไว้นี่นะครับ ป่าข้าวก็ได้ เอา กำลังใจให้ชาวไร่ชาวนาบ้านเฮา ผมก็เฮ็ดเองคือกัน เฮ็ดนาเองคือกันนะครับ แต่ว่าก็บ่มีน้ำขังดอก มีแต่หญ้าผือพี่น้อง ข้าวก็ได้ เฮ็ดไว้เฉพาะไว้ให้ทีมงานเฮากินนะครับ มีแต่ทีมงานวัยรุ่น มีแต่ทีมงานผู้กินหลายๆ นะครับ ผู้ละคนกินสามกะละมังพุ้นนะ <laughs> โอ้ย จัดไปครับ แล้วก็เฮ็ดนาไว้บ่ได้ใส่ข้าวเจ้าบ่ได้ใส่ข้าวหอมมะลินะครับใส่แต่ข้าวเหนียวอย่างเดียว ใส่ข้าวเหนียวไว้ให้ทีมงานเฮากินอย่างดีอย่างเดียวเลย เวลาหว่านก็ไปหว่านนะครับ นำกันเบิดทุกคน เบิ่งความลึกนะครับนี่ผมยืนอยู่ข้างล่างบ่อตอนนี้นะครับ เจาะลงไปเรื่อยจนกว่ารถสิเจาะบ่ได้พุ่นละสิเจาะลงไปอีกนะครับ หินนี่เป็นชั้นตับควายแล้วเป็นชั้นดินดานนะครับแข็ง ก็จะมีชั้นอ่อนชั้นแข็งนะครับ เอาไป ท่อกับก๊กเก๊กก๊กเก๊ก ก็ได้ไปเชื่อมใส่ไว้นะแค่จับอะ จับท่อกับมันหลุดมันขาดเอาไว้เพื่อเลย มามามาถอยมาถอยมา เจอกันอยู่ศรีสะเกษครับวันนี้ น่าจะเดินทางไปที่ อำเภออุทุมพรพิสัยครับพี่น้อง ผู้ทางพุ่นกะเอารออยู่ทางพุ่นเด้อ เจอกันนะครับ รถคันโน้น รถคันหนึ่งอยู่ที่โน่นนะครับ รถคันหนึ่งอยู่หันนะครับ NY 205C กำลังทำการขุดลอกนะครับขุดลอกหนอง โอ้รถแมคโครหลายอยู่หันครับพี่น้อง หลายคัก ว่ามัน โอ้ ว่ามันหมองขายรถนั่นแหละไปหลายหลาย <laughs> เป็นสิบเป็นซาวคัน จากรถไฟตัวรถไฟนะครับหน้าฝนครับพี่น้องหน้าฝนก็ต้อง ดิ้นรนหางานนะครับหางานเฮ็ดพอได้มีงานเฮ็ด พอได้มีงานมีเงินใส่งวด สู้กันไปว่ากันไปสำหรับทีมงาน เฒ่าแก่มือใหม่มือเก่า มือเก่าก็อยากออกมือใหม่ก็อยากเข้าวงการนี่ มือเก่าอยากเลิกเลิกบ่ได้เพราะว่าหนี้หลาย มือใหม่ กำลังสิหัดเป็นหนี้นะครับ <laughs> ผู้ที่มันมีสายป่านยาวๆก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ผู้ที่มีเงินหน่อยๆคือผมนี่ มันอุก ฮอดยามใส่งวดนะครับหน้าฝนก็จำเป็นต้องดิ้นรน ต้องหางานนะครับบ่ได้จอดคันผู้ใดเพิ่นมีเงินหลายๆหน้าฝนก็เจ้าก็จอดครับ จอดนอนบ่ไปไสมาไสก็เอ้าอยู่บ้านซื่อๆแต่ว่าสำหรับทีมงานเฮานี่ก็ต้องดิ้นรนนะครับ งวดรถเพิ่นได้จ่ายยังค้างเขาอยู่เอ้าจัดไป <laughs> เรียบร้อยครับ ไป เจอกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีมีชัยมีเงินใส่หลายครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ